ครับขอบคุณครับเชิญด้านนี้มีได้ต่ออีกนะฮะมีสามจุดครับวันนี้นะฮะข้างล่างนี้ก็ สองจุดนะฮะแล้วก็ข้างบนนี้หนึ่งจุดนะครับส่วนศิลปินดาราหลายท่านที่เราอาจจะไม่ได้ทักทายทักทายด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านต้อนรับเลยนะครับ วันนี้เราก็ตาลายเหมือนกันนะ
จริงๆวันนี้ถ้าเกิดว่าข้ามใครไม่หมดต้องขออภัยด้วยจริง
<laughs> ใช่ครับ
เยอะจริง
อยากจะคุยกับทุกคนจริงๆนะฮะแต่ว่าโอ้โหศิลปินดาราเยอะมากนะครับ
กระเป๋าพี่ พูดใจพูดเฮี้ยดีมาก รู้ป่ะ
ตอนนี้ทยอยกันขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เชิญเลยนะครับต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
นี่อะไร แล้วจะให้พูดเหรอว่าสัมภาษณ์ว่าอะไร
มาแล้วนะฮะศิลปินดาราเรามีจุดถ่ายภาพอีกหลายจุดนะครับ
พี่ไม่ชอบใช่ผม
เออวันนี้หลายจุดจริงๆนะคุณนะ ค่อนข้างจะคึกคักแล้วนะครับหน้างานตรงนี้นะครับ
เดี๋ยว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 คู่นี้ขอสัมภาษณ์หน่อย
อ่ามาครับ
ปล่อยผ่านไม่ได้เลยสวัสดีค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับ
น้องพละของเจ
<laughs>
และคนนี้คือน้อง น้องส้มส้ม
แหม คุณนี่ทักแต่ผู้ชายเลยนะเนี่ย
เอาเป็นแฟนซีรีส์เขาคุณใครไม่ดูเนี่ยโชยมากรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เออ นะครับ
น้องพละจริงๆชื่ออะไรลูก
ชื่อกายครับผม ฝากผลงานนะลูกฝากผลงานครับ ครับเดี๋ยวติดตามกันไม่ทันเพราะหลายโปรเจกต์ด้วย
น่ารักเนาะใกล้ๆน่ารักเชิญเลยค่ะซ้ายมือเลยค่ะ
เชิญครับกาย ขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้ทยอยกันมาเชิญนะสาวๆสวัสดีฮะโอ้โหเป็นไงครับมาร่วมงาน
ฮอร์โมนด้วยเช่นกัน
เรามาส่ง
เดี๋ยวเราไปนั่งหลังกัน แต่เดี๋ยวจะคิวพีชจะลุกแล้วพี่ก็
เขียนมากเมื่อกี้เกือบไม่สัมภาษณ์แล้วนะ จริงๆไม่อยากพูด
อะไรเนี่ย
เล่าเล่า
เดี๋ยวกำลังคิดว่าเขาจะ
ไม่อยากพูดเรื่องจริงๆไม่อยากพูดเรื่อง
เขาจะมาเรียกคิวไหนก็ไม่รู้เนาะ
แล้ว เราไม่คิดเลยเหรอ
เอาน้ำไหมครับ
ครับ
น้ำ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เราต้องมีอะไรไหม
เราไปอยู่เจเจ สามไม่เป็นไรเราไปอยู่ เจ เจ สามได้เลยปล่อยเด็กๆไปอยู่กันเลย
แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาประกบน้องได้
ใช้นี่มันแบบ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเช็คก่อนว่าเขาจะมาตามคิวไหน
ใครลง ใช่ ถามอย่ามาอย่ามาอย่ามาอัดคำพูดใส่เราแล้วเรา
พี่แม่
ดูดิคนมาแบบมหัศจรรย์มาก
เดี๋ยวไอ้คิวคิวของพีทเนี่ยจะมีคนมาตามน้องใช่ปะ คิวคิวของพีทขึ้นโชว์ต้องจะเขาจะมีคนมาตามน้อง
ค่ะค่ะรอที่กำลังเดินนะ
โอเคน้องน้อง เอาเวลาเลยใช่ไหม
อ๋ออันนี้พี่เทียมคนแต่งเพลง
อ่ะงั้นงั้นเป็นงั้นอ่ะงั้นเป็นหกโมงเย็นให้รอ
วาวา
ยังไม่มียังไม่มีที่โจทย์
แต่มันบินมันบินจากไทยตอนรอบตอนไปกี่โมง
ใช่เออไปร้านเราประจำเลย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
พีทพี
ลูกค้าประจำร้านเรา
อาร์อาร์
ทพีท standby หกหลังหกโมงเอ้ยหกโมงเย็นให้เป็น standby หลังเวที
แล้วเราจะยังไงกัน
เดี๋ยวเราลุกค่อยลุกมา เดี๋ยวเราค่อยลุกมา
ทิ้งน้องไว้เนาะ
ทิ้งน้องไว้ทิ้งน้องไว้ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวคุณ
เดี๋ยวเราเรียก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะก่อน แล้วช่วงที่น้องไปหลังเวทีเดี๋ยวเราไปกับพี่ต้น แล้วพอเสร็จจากหลังเวทีเราก็จะอยู่นี่แล้วน้องก็จะกลับไปที่ คือน้องก็จะอยู่ตรงนี้เราจะมา อันนี้ก็ก่อนเราจะเป็นศิลปินเราจะอยู่ ทีมงาน
แกนั่งอยู่โต๊ะนี้เดี๋ยว
ช่วยจอยเฉยเผื่อเขาจะอะไร
ช่วยยับยั้งมันด้วยนะถ้ามันจะอะไร
ดีนะที่มันต้องเปลี่ยนขึ้นอย่างเงี้ยปกติมันกินเวลา
ช่วยยับยั้งชั่งใจมันด้วย
แอร์แอมบอกว่ามีคนดักสำ มีคนเราดักสำ
ใครอ่ะ
อีแอมบอกเพื่อนพี่อะเพื่อนเป็นนักข่าวอีแอมอะ
คนเมื่อกี้ก็จะมาดักสามเนี่ยเสื้อส้มเนี่ย
มาบอกเขาก็รอก่อน
บอกเขาละ
ใช่เดี๋ยวเราค่อยหอมจะเต็มเหนียวเลย บอกไม่ทราบค่ะ เขาไม่สัมภาษณ์เป็นแบบแพทมา อ๋อไม่สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว
อะไรนะ
ไม่สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวเป็นแบบแพท
พูดอย่างนี้จริงป่ะเออเลิศ
พูดอย่างนี้เลยเมื่อก่อนก็เขานักข่าวเลยเกลียดเขาไง
ฮะ
ไม่หมายถึงหมายถึงแบบแพ็คมาก่อน
คือเมื่อกี้ที่เขาพูดใจเฮียแล้วนะ ใช่ไหม
เดี๋ยว
ถามอีกทีซิว่าใช่ไหม
ใช่ไหมเป็นคนพูดใจเฮีย คือเขาพูดไม่ดีอยู่แล้วพูดปกติอะไม่แคร์อะ โอ้โหแล้วดักอีกเยอะด้วยอะ
ฮะ
ฮะ
เห็นบอกว่ามีดักมีคนดักอีกเยอะด้วย
เยอะยังไงวันนี้มาก็ต้องโดนอยู่แล้ว
ไม่พูดไงไม่พูดวัน
เออ
แล้วคนพูดเบอร์เนี่ย
นี้เราเรามาร้องเพลงอย่างเดียว
ถ้าเรามีประเด็นเรามีประเด็นเรื่องนั้นมันก็ต้องโดนอยู่แล้ว
คือเราไม่ดิชไงเราบอกเขาแล้วเราไม่อยากดิชคนอยากให้เราพูดว่าอยากให้เราพูดให้อีกฝ่ายดูไม่ดีดีกว่า
เดี๋ยวนี้มันพูดอะไรไม่หมดเลย
อะไรเล่าให้ฟัง
ไม่ไม่
มีนักข่าวสัมภาษณ์เรื่องประเด็นพีทก่อนพี่ก็เลยบอกว่าพี่ไม่อยากพูดถ้าพูดแล้วอีกฝ่ายดูไม่ดีแล้วพูดทำไม ไปถามเขาเองไหม พี่มีการยัดคำพูดใส่เราด้วยอะ
เออไงถึงบอกไงว่าไม่
อะไรนะพูดอะไรนะ ว่าพีทเขียนว่าบอกพีทเขียนว่าเขาต้องการเพิ่มยอดไลค์พี่บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะฮะพี่ไม่ได้พูดนะประโยคนี้พี่ไม่ได้เขียนนะ
เออ เออ
ไปอ่านใหม่นะฮะ
เออ
<laughs> กูบีนไหมล่ะ
แล้วก็พยายามถามจังว่าถามจังว่าเออเขาทำไปเพื่ออะไรจะรู้ไหมล่ะไปถามเขาไหม มาถามพีเนี่ยไอ้พวกนี้ก็
ไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่สตรอเบอรี่ไง ไม่ได้ว่าพูดให้ฟัง
นี่ถ่ายบรรยากาศรวมๆทุกคนอยากอยากเห็น
มากันก่อนดีกว่า
อยากพี่พีทไลฟ์ ก็เลยไลฟ์ซะเลย
พี่พีทไม่บ่นพี่พีทไม่
ไม่ไลฟ์ไลฟ์
รายไม่ใช่เบานะ
ยังไงก็โดน
ไลฟ์ไม่ใช่เบาใช่
ยังไงก็โดน
เอ่อ คุณโซดาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปะบอกแล้ว ก็เสียงมันเข้าอ่ะกูก็ได้ยิน
สักพักเราครับเมา
นาทีพีทเริ่มมากันค่ะ
เราไหลปัญญาอ่อน
น่ารักมากหล่อจัง อาจาแจจาแจสวัสดีพี่พีทจาแจมา
จอแจปุ๊บปั๊บดีมากสวยมากปุ๊บปั๊บสวยมากเหมือนไอ้หวานเลย
ปุ๊บปั๊บสวยมากวันนี้จาแจ
แต่ตอนเข้าสามปั๊บมาไม่ทันนะ
ฮะ
ตอนเข้าสามปั๊บมาไม่ทัน
ฉันไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วอะ
เออ
ไม่ต้องถ่ายดีวะ
ทุกคนเริ่มนิ่งแล้วอะฮะ
เริ่ม
จะถ่ายทำไมวะ
เอ้าบางคนอยากดูพีทไลฟ์ไงก็ไลฟ์ให้ดู อ่ะป้านสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ เจอกันที่โคบานะครับผม
เดี๋ยว
รีแฮบรีแฮบ
โอ้ยจบละจบละ
เดี๋ยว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 
อีปั้นชื่อร้านกูผิดละ
เอาเหรอ
รีแฮบ
อะไรนะ
รีแฮบ
รีแฮบ รีเฮิร์บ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 ครับเฮิร์บเฮิร์บ
รีแฮบ
สายเฮิร์บ
เจเจสามนะเดี๋ยวเดินไปนะ
ได้ค่ะ
นี่กำลังไลน์หาคนที่เป็นข่าวเหรอ
นี่ไงนี่ก็โชว์
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อีดอกตบหน้าไหมอีปั้นเดี๋ยวก่อน
ตบหน้าไม่ตบหน้าไม่
กูไม่จะตอบยังไงเลยเมื่อกี้กูเลยตอบแล้วตอบไม่เหี้ยมากตอบคำถามสุดท้ายว่า
อ่าทิ้งพี่พีทให้พักผ่อนในอิริยาบถ เจสอง
กูก็บอกว่าคำคำถาม
เราไปอยู่ตรง
คนเดียวที่
ไปไปเลยก็ได้พี่
นะ
เราจะสุดท้ายเขาถามว่ามีคำถามกับ
เดี๋ยวบอกให้น้อง เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ
ขอ
อ่ะพีทบ๊ายบายบ๊ายบายละ
บาย
เมาส์ก่อนเมาส์ก่อนเมาส์ก่อน
เออ